สวัสดีครับผมดิจ๊าบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆเลยนะครับ แล้ววันนี้เราจะพามาชม พามา test ด้วยครับผมว่ารถคันนี้ Ford Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยศักยภาพสมรรถนะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่วันนี้จ๊าบจะพา test ให้ดูเลยอ่ะมาชมกันเลยครับ วันนี้จะพามาชมทางนะครับ ทางก็จะเป็นลูกรังนิดนึงนะครับ มาดู Baby Raptor กันนะครับ ชื่อย่อของเขาว่าลักษณะการ test นี่ช่วงลงช่วงล่างจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ แล้วก็หลุมมาดูว่าเวลาการสะเทือนนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันเลยครับ นี่ก็จะออกออกแนวเกาะเกาะนะครับ เพราะตัวนี้เป็นยาง บี เอฟ Bullet เค โอ ทู นะครับผม หกสิบ ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ น้องแรปเตอร์นี่ พอดีรถมานะครับ เดี๋ยวจะกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะพามาดู โฟร์ High นะครับ จะใช้โหมดขับสี่แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วประมาณหกสิบ เท่าเดิมนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะมาชมนี่ปรับแล้วนะครับ โหมด โฟร์ High นะครับดูนะครับ เริ่มเลยนะครับ โหมด โฟร์ High ถ้าเราวิ่งในเส้นทางแบบนี้นะครับ มันก็จะเกาะถนนกว่านะครับ มากกว่า ทู High นะครับ หกสิบ ครับไปเลย ดูครับผม นิ่งกึ๊บเลยครับตามทรงทรงตัวดีมากนะครับ ยาง เค โอ ทู ตัวนี้ อยากขับเองเลย อยากซื้อเองเลย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาชมวิถี test อีกแบบหนึ่งก็คือ slalom นะครับผมก็คือเวลาหักเลี้ยวฉุกเฉินนะครับผมความเร็ว หกสิบ จะเป็นยังไงกันบ้างครับชมกันเลยครับหกสิบนะครับ เอ บี เอส จับกึ๊กเห็นไหมครับ โอ้โหกึ๊กเลยครับ โอ้โห หกสิบเท่าเดิมครับ อันนี้ขับสองนะครับ โอเคมากๆเลยครับรู้สึก happy มากเลยในโหมด slalom นะครับผม โอเคครับ
เริ่ม
อีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือความเร็วหกสิบนะครับ ลักษณะจะเป็นยังไงมาชมกันครับ ทีนี้ออกตัวไม่ต้องพูดถึงครับเครื่อง bi-turbo ของเราสองร้อยสิบสามแรงม้าครับเหลือๆครับ สบายมากครับ ความเร็วระดับนี้เลย โอ้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจะมาดูโหมดสุดท้ายกันหักหลบฉุกเฉินนะครับ แล้วเรามาชมโหมดสุดท้ายกันนะครับ หักเลี้ยวฉุกเฉินนะครับกรณีถ้าสมมติว่าเราขับมาไวเงี้ยสมมติว่ามีอะไรสิ่งบางอย่างเงี้ยขวางหน้าเราเราหักแล้วก็หักกลับนะครับดูรถของเราว่าสมรรถนะเราจะเป็นยังไงบ้างชมกันเลยครับ วิ่งด้วยความเร็วหกสิบถึงแปดสิบนะครับ ขับสองครับ เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม ดึงมากเลยครับ เนี่ยไอ้ traction control ทำงานแล้วครับมีไฟขึ้น เป็นไงบ้างครับ โอ้โห โอเคจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอคลิปสุดท้ายนะครับความเร็วสูงนะครับเดี๋ยวชมกันนะครับ ความเร็วสูงทางเรียบที่ตัดออกเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ระบบช่วยเบรกในที่ลาดชัน Hill Launch Assist กันนะครับมาดูกันครับกดปุ่มนะครับ กดแล้วนะครับ Hill Launch Assist นะครับ อันนี้ขึ้นนะครับขึ้นไปก่อนเดี๋ยวดูตอนลงครับผมจะไม่เหยียบเบรกไม่แตะคันเร่งเลยนะครับคอยดูนะครับ นะครับคือเห็นไหมครับเห็นไหมครับระบบนี้ช่วยได้เยอะนะครับวันนี้ถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงนะครับขับรถ ทบลงทางลาดชันมากถ้าไม่ได้ มีประสบการณ์ก็จะอันตรายนิดนึงนะครับแบบนี้ระบบนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผม มาดูกัน จบการ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าอยากจะถามความรู้สึกจากพี่ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับที่มากับผมนะครับ อ่าเริ่มจากพี่เมย์ก่อนนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนั่งรถ
สนุกค่ะ มั่นใจ
มั่นใจนะ
เรามั่นใจรถและคนขับ แต่รอบข้างนี่ไม่มั่นใจเราเขากลัว แต่ว่าระบบของเราเอาอยู่
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่ระบบเอาอยู่
อันนี้เราสัมผัสเอง อันนี้เราสามารถตอบลูกค้าได้
คือเรามาในจุดที่บ้านเราชนบทเนาะ
ครับ
ก็คือลูกรังเลยทรายจริง ๆ
จริง ๆเลยครับผม
ริมคลองจริง ๆ
ครับ
ก็ก็ถือว่าได้นะ
ได้ได้ได้ครับพี่ความรู้สึก
ความรู้สึกเหมือน นั่ง Raptor อะ
อ่าใช่ครับเป็นรุ่นเล็กเหมือนถอดถอดแบบมาไม่รู้ครับ
รุ่นเล็กอะแบบมินิรถเป็นมินิใช่แต่คือ body จริง ๆ เขาจะเล็กกว่า The Raptor
เล็กกว่าใช่ครับ ออกตัวความรู้สึกจะไวกว่า
ใช่แต่ไวถือว่าเอาอยู่
เอาอยู่
เอาอยู่
อ่ะมาดูพี่ยูมีบ้างครับ <laughs> หน้าข้างหลังนี่เห็นเมื่อกี้ตัวเก่งเลยนะเนี่ย
เอ่อนั่งข้างหลังก็รู้สึกว่าก็ก็ลงทางอ่าทางหลุมอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ smooth ก็เขาเรียกว่าอะไรมันมันมันก็นิ่มอะค่ะอ่าใช่ค่ะก็คือการเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าปลอดภัยอะค่ะก็ก็ลูกแรปเตอร์ค่ะ
กระชับนะฮะกระชับ นะเบาะ อืม ครับอย่าลืมนะเบาะของเราเป็นเบาะ Alcantara นะครับเนี่ยอันเนี้ยตัวช่วยอีกส่วนหนึ่งเลยครับผม
ใช่
ก็วันนี้ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ อันนี้รถใหม่จริงๆ เซลล์ก็ <laughs> เพิ่งเพิ่งไปอบรมมาถ้าไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only.